สวัสดีครับนะ สวัสดี FC Tong Biotec ครับผมนะครับนะ มื้อนี้อยู่ฟาร์มพี่น้อยนะครับนะ เจริญทรัพย์อาหารสัตว์ฟาร์มนะครับนะ ตัวนี้นะครับนะ คือตูมตามนะครับนะ มื้อนี้มาเบิ่งพัฒนาการครับนะ พี่น้องครับนะ เบิ่งใบครับนะ ถึงว่าที่ใบสวยนะฮะ ถึงว่าที่ใบสวยนะครับนะ พิมพ์นิยมเลยล่ะนะครับนะ กระบาลดีมากครับนะ กระบาลดีมากนะครับ เพราะว่าเขานะครับ แม่เขาเป็นลูกยอดอาเซียนนะครับนะ กระบาลดีมาก สีดีครับนะฮะ สีดีมาก เดี๋ยวจะนะฮะ สีนี่แดงเข้มเลยนะครับนะ เดี๋ยวให้เทียบให้เบิ่งนะครับนะ ตัวนี้คือโมนานะครับนะ ลูกสาวมาริโอนะครับนะ โมนานะครับนะ มาเบิ่งเทียบนะ เทียบสีกันนะครับนะ สีบ่พอกับใบชานะครับนะ นี่ใบชานะครับนะ อยู่นี่สีแดงแรงฤทธิ์นะครับนะ นี่นะ สาวน้อยใบชานะครับนะ สาวน้อยใบชานะ เบิ่งครับ เบิ่งใบครับนะ เบื้องหลังนะ เป็นร่องเลยนะครับนะ สาวน้อยใบชานะครับ ลำตัวยาวมากครับ ลำตัวยาวดี นี่พี่น้องครับนะฮะ สวยงามมากครับ ตูมตามนะครับนะ ฝากติดตามพัฒนาการครับตัวนี้นะครับนะ เบิ้งครับ เบิ้งท้ายนะ ยืนดีนะครับนะ 16 เดือนแล้วมั้งตอนนี้นะครับ บรรยากาศดีครับสำหรับฟาร์มพี่น้อยนะครับ บรรยากาศยามค่าวแลงนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็สิเริ่มนั่นแหละเตะนะครับเนี่ย ป้าด อ่ะ ตูมตามมา ว่ามันสิเป็นนะครับ เป็นวนๆ ละนะครับนะ วนตัวแม่ละนะฮะ อุ้ยฮะ เบิ่งครับ เบิ่งดั้ง เบิ่งกระบาลนะพี่น้องครับนะ เนี่ย ตูมตามนะครับนะ สีแดงดีครับนะ แดงแบบ โอ้ แดงเข้มครับตัวนี้ครับนะ สีแดงดีมาก กระบาลดีครับนะ เดี๋ยวบอกพี่น้อยเทน้ำเชื้ออยู่นะฮะ เดี๋ยวรออายุกันนะครับนะ ก้อยนี่เกี้ยวเสมอสองข้างเลยนะครับนะ กระบาลบนดีนะครับ กระบาลกว้างมากนะครับ ที่สำคัญสีครับนะ สีดีมากครับนะ สีดีมากครับนะ แม่อยู่กับพิกาดนะ วรรณรัตน์วิบูลย์ฟาร์มนะครับนะ แม่ดาวเรืองนะครับ 16 เดือนครับตอนนี้นะครับ สำหรับตูมตามประมาณนี้นะครับนะ นี่นะครับนะ สาวน้อยโมนานะครับนะ ดั้งคมกริบนะ ใหญ่หนาครับนะ ดั้งคมกริบครับนะ เบื้องหลังครับนะ หลังนี่เป็นกระดานเลยนะครับนะ สำหรับสาวสวยนะครับ ใบชานะครับ ไอ้โทษครับนะ ตัวนี้โมนานะครับนะ นี่โมนานะครับเนี่ยเป็นน้องของ สาวของเติ้ลนะครับนะที่อยู่กับพี่ดอนนะครับนะตัวสวยๆนะครับ ที่ซื้อไปจากคอกพี่นางนะครับนะ พ่อแม่เดียวกันเลยนะครับ ดั้งคมกริบครับ ใบกว้างครับ โอ้ บรรยากาศนะฟาร์มพี่น้อยนะครับ โอเคพี่น้องครับนะ ฝากติดตามเลยนะครับ สวัสดีครับนะ สำหรับตูมตามนะครับ กำลังเด่นครับ สาวๆนะครับ สวัสดีครับ